ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของตัวไส้กันนะคะ ตั้งกระทะเปิดเตาใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวสีเข้มนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ เปิดเตาแล้วก็คนให้เกลือให้น้ำตาลละลายดีก่อนค่ะ การที่เราใช้น้ำตาลมะพร้าว สีเข้มจะทำให้สีของไส้ขนมของเราออกมาสวยงาม น่าซื้อน่าทาน แล้วก็มีความหอมอร่อยมากกว่าใส่น้ำตาลทรายนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็ใช้น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บแทนได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดจะให้ดีต้องน้ำตาลมะพร้าวสีเข้มแบบนี้นะคะ คนให้ละลายดีก่อนค่ะ พอเกลือพอน้ำตาลละลายดีแล้วค่ะ จากนั้นให้เราใส่มะพร้าวทึนทึกแบบไม่แก่มาก ขูดเป็นเส้นๆฝอยๆแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ มะพร้าวต้องใช้แบบที่ไม่แก่มาก จะมีความนิ่มความอร่อยมากกว่ามะพร้าวที่แก่นะคะ คนผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยค่ะ ตอนแรกเราจะผัดด้วยไฟแรงก่อนได้ เพราะว่าน้ำยังเยอะอยู่นะคะ พอเราผัดไปสักพักน้ำเริ่มงวดลงมีความเหนียวข้นขึ้น เดี๋ยวเราค่อยเบาไฟลงเหลือไฟอ่อนได้ค่ะ คนไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดต่อจน แห้งแล้วก็มีความเหนียวดีเลยนะคะ พอน้ำเริ่มแห้งเริ่มงวดลงแบบนี้ให้เราเบาไฟลงเหลือไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ คนตลอดคนเรื่อยๆค่ะ ไม่งั้นจะไหม้ก้นกระทะได้ ผัดต่อจนแห้งจนเหนียวดีเลยนะคะ พอเราผัดไส้ของเราแห้งเหนียวดีแบบนี้แล้วนะคะ สีที่ได้จะขึ้นอยู่กับสีของน้ำตาลที่เราเลือกมาใช้ค่ะ ถ้าเกิดสีเข้มก็จะเข้มสวย สีอ่อนก็จะซีดหน่อยนะคะ เลือกเอาตามชอบได้เลยค่ะ พอแห้งได้ที่ตามที่ต้องการแล้วก็ปิดเตา ตักใส่ชามพักไว้ให้เย็นค่ะ พอเย็นเดี๋ยวเราค่อยไปปั้นเป็นก้อนเตรียมไว้กันนะคะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของตัว น้ำตาลอ้อยไว้นวดแป้งของเรากันนะคะ ตั้งหม้อเปิดเตาใส่น้ำตาลอ้อยลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า เปิดเตาแล้วปล่อยให้น้ำตาลอ้อยละลายไปเลยนะคะ พอน้ำตาลละลายดีแล้ว จากนั้นให้เราปิดเตาแล้วก็พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แค่นี้ก็ได้น้ำตาลอ้อยไว้นวดแป้งของเราละค่ะ จะทำให้แป้งของเรามีความหอมหวานอร่อยแล้วก็สีสวยด้วยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของตัวแป้งนะคะ เตรียมชามผสมใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือ คนให้เข้ากันดีค่ะ พอเข้ากันดี ให้เราทยอยใส่น้ำตาลที่เราต้มไว้พักให้เย็นแล้วนะคะ ค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆนวดให้แป้งเนียนเข้ากันดีเลยค่ะ พอเราใส่น้ำตาลหมดแล้ว จากนั้นให้เราใส่กะทิเพิ่มความหอมมันไปนะคะ ใครไม่อยากใส่กะทิก็ได้ ให้ใส่เป็นน้ำเปล่าแทนได้เลยค่ะ จากนั้นก็นวด ให้แป้งเนียนเข้ากันดีเลยค่ะ พอเรานวดแป้งของเราเนียนได้ที่แล้ว จะได้แป้งประมาณนี้เลยนะคะ ไม่แห้งและไม่เหลวเกินค่ะ พอปั้นได้ จากนั้นเราจะนำไปห่อตัวไส้ของเรากันเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาเตรียมในส่วนของใบตองห่อขนมเทียนของเรานะคะ ใบตองเลือกที่สดใหม่ค่ะนำไปผึ่งแดดผึ่งลมประมาณ 1-2 ชั่วโมงให้พอยุบตัวดีแต่ไม่ต้องแห้งนะคะ ถ้าเกิดใครมีแดดตากแดดได้ ใครไม่มีแดดใช้ลนเตาแก๊สได้นะคะ ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดหน้าหลังให้เรียบร้อยค่ะ ฉีกมาประมาณ8นิ้วได้ค่ะ จากนั้นก็พับครึ่งเข้าหากัน ตัด ส่วนท้าย กลับมาอีกข้างหนึ่งตัดเฉียงๆค่ะ ก็จะได้ออกมาทรงนี้นะคะ ไปห่อขนมเทียนของเราค่ะ ต่อไปเราจะมาทำการห่อขนมเทียนของเรากันค่ะใบตองที่เราตัดไว้นะคะ จับขึ้นมา จับทำเป็นกรวยให้แหลมให้สวยดีเลยค่ะ แหลมมากแหลมน้อยแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะคะ จากนั้นให้นำขนมของเราคลุกกับ น้ำมันถั่วเหลืองค่ะ แล้วก็ตักหยอดใส่ลงไป นิ้วโป้งสองข้าง กดลงตรงนี้ค่ะ บีบๆกดๆให้แน่นให้เข้าที่ดีก่อน จากนั้นจับ พับลงมาแล้วก็กลับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ บีบๆกดๆซ้ายขวาให้เข้าที่ให้ดีก่อน จับพับซ้ายพับขวาหรือพับขวาพับซ้ายตามถนัดนะคะ ส่วนเกินพับเก็บหรือจะตัดทิ้งก็ได้ ชายพับลงมาตรงนี้ค่ะ ส่วนแหลมๆสอดเสียบเข้าไปใต้ฐานขนมเทียนของเรา ให้สุดให้หมดให้อยู่ดีเลยนะคะ จับแต่งทรงให้สวยงามให้เข้าที่ แค่นี้ก็ได้ขนมเทียนแน่นดีไม่มีหลุดแล้วค่ะ วิธีห่อให้แหลมให้ตึงให้สวยดี แบบนี้เลยนะคะ พอเราห่อขนมเทียนของเราเสร็จเรียบร้อยก็นำมาเรียงใส่ซึ้งให้เต็มดีแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเปิดเตา ปิดฝาแล้วก็นึ่งต่อประมาณ 30-40 นาทีหรือจนกว่าขนมของเราจะสุกดีแล้วแต่ขนาดและความหนาของแป้งของแต่ละคนที่ปั้นด้วยนะคะ ปิดฝาแล้วก็นึ่งให้สุกให้นุ่มดีเลยค่ะ พอเรานึ่งขนมเทียนของเราครบเวลา 40 นาทีแล้วนะคะ เปิดฝาดูค่ะ นี่สุกดีแล้วนะคะ พอสุกดี ก็ปิดเตายกลงพักไว้ให้เย็นสักหน่อยนะคะ พอเย็นสักหน่อยแป้งก็จะเซ็ตตัวเดี๋ยวเราค่อยมาแกะดูกันค่ะ ขนมเทียนของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะคะ ทานตอนร้อนๆแป้งยิ่งจะเหนียวนุ่มอร่อยสุดๆเลยนะคะ ใครจะซ้อนใบตองก็ได้ไม่ซ้อนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดซ้อนใบตอง เล็กๆแบบนี้ ก็จะทำให้ขนมเทียนของเราแหลมตึงสวยดี แบบนี้เลยนะคะ นวดแป้งด้วยน้ำตาลอ้อย ยิ่งจะหอมหวานอร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ